วันนี้ตอนเย็นเดี๋ยวเราจะไปกินซีฟู้ดอาหารทะเลกันนะคะ แต่ว่าตื่นเช้ามาไม่ได้กินข้าวกันค่ะ วันนี้ก็กินน้ำพริกไข่ต้มแล้วก็แหนมที่แม่ดื้อทำเองนะคะ ทานเสร็จก็กดเครื่องล้างจานก็ให้พี่ดื้อมาเก็บนะคะ เพราะว่าพี่ดื้อสบายสุดยังไม่ได้ทำอะไรก็ต้องใช้สักหน่อย พอตกเย็นมาพวกเราอาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วก็นั่งรอเวลานะคะแม่ดื้อก็ไปนั่งดูลูกเล่นเกมแป๊บหนึ่งแล้วก็พี่ยิ้มก็นั่งดูทีวีเพื่อที่เราจะรอเวลาฝรั่งฝรั่งบ้านแม่ดื้อละกัน ก็คือไม่เคย late นะคะ ส่วนใหญ่เผื่อเวลาก่อนล่วงหน้าไม่เคยไปช้าไม่เคยไปตามเวลาเป๊ะถึงเวลาก็จะแบบว่าไปก่อนถึงเวลาค่ะ ตอนนี้แม่ดื้อก็จะใส่รองเท้าแล้วนะคะรองเท้านี่จะใส่สุดท้ายสุดเลย เพราะว่ามันเป็นรองเท้าที่แบบว่ามันหนาวไงพี่บอกว่าเธอรักเธอจะใส่ไปเลยเหรอทำไมไม่เอาไปไม่ไม่แม่ดื้อบอกว่าแม่ดื้อขี้เกียจถือนะเพราะว่าฝรั่งเวลาไปงานถ้าอากาศแย่เขาจะเอากล่องรองเท้า หรือว่าเอารองเท้าเนี่ยใส่ถุงพลาสติกแล้วหิ้วไปนะคะ ไปถึงงานแล้วถึงใส่แต่แม่ดื้อขี้เกียจไงแม่ดื้อก็จะใส่ไปเลย เพราะว่าคิดว่ากระโดดขึ้นรถแล้วก็จบ แล้วก็เสื้อโค้ทสวยๆเอามาด้วยนะคะ แต่ว่าใส่ไม่ได้ค่ะฝนตกเยอะก็ต้องใส่กระสอบกันฝนเนี่ยแหละค่ะของแม่ดื้อตอนนี้เราก็มาถึงที่ร้านอาหารที่เพื่อนพี่ยิ้มจองไว้แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะนั่งของเรา มีทั้งหมด สิบเอ็ด คนค่ะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีใครมา ก็บอกแล้วว่าสามีแม่ดื้อมาก่อนนะคะ ทีนี้เราแม่ดื้อจะพามาดูว่าอาหารทะเลที่เขาเสิร์ฟวันนี้มีอะไรบ้างนะคะ แม่ดื้อก็รู้จักไม่ทุกอย่างนะ แต่ว่ามีเยอะมีหลากหลายมากเลยค่ะ แม่ดื้อหลักๆ ก็จะมากินพวกอาหารทะเลนะ เพราะว่าตำน้ำจิ้มซีฟู้ดมาแล้วไง อย่างไอ้พวกที่อยู่ในถาดในอะไรที่แบบว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็จะไม่กินนะ เพราะว่าอยากกินพวกปู พวกกุ้งมังกร พวกอะไรพวกเนี้ยนะคะ ที่แบบเราสามารถจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดได้ ตอนนี้คนก็ทยอยเริ่มมากันแล้ว เพื่อนๆของพี่ยิ้มก็มากันครบแล้วนะคะพ่อใหญ่คนนี้เนี่ยแกก็ประกาศมาถึงเวลาแกก็จะประกาศนะคะ ว่าอาหารทะเลวันนี้ที่เขาเสิร์ฟมีอะไรบ้าง ก็เพิ่งรู้นะคะ ว่ามีอยู่ตั้ง ห้าสิบ ชนิดเลยค่ะ ปีนี้เขาก็แบบจับกุ้งมังกรได้เยอะมากนะคะ ในบริเวณเมืองบูนะคะ ก็ฟังเขาเสร็จก็เขาก็ให้ไปตักนะคะ เสร็จแล้วแม่ดื้อก็กินเรียบร้อยอะไรเรียบร้อย แล้วก็มานั่งคุยแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำก็นั่งคุยอยู่นานเลยค่ะ ก็ไม่รู้ว่าเขาเสิร์ฟเค้กแล้วนะคะ ก็เลยไม่ได้มาถ่ายตอนที่แบบเค้กมันน่าสวยๆทานเสร็จอะไรเสร็จก็เลยชวนกันมาที่บ้านเพื่อนของพี่ยิ้มนะคะ ที่เขาเช่าอะค่ะ อันนี้มันจะเป็นโรงนาเก่านะ แล้วเขาก็เอามา renovate ทำเป็นปล่อยเช่า ให้คนมาเช่าเพราะว่าเมืองบูมันก็จะมีพวกแบบคนเขามาเที่ยวมาอะไรเขาก็จะทำเป็นให้เช่าอะนะคะ อันนี้ก็จะแบบอยู่ได้หลายคนเลย เพื่อนพี่ยิ้มเดี๋ยวก่อนนะ มีทั้งหมดกี่คนเพราะ สิบเอ็ด คน สิบเอ็ด คนลบสามก็เหลือ แปด ก็มี แปด คนนะคะที่พักอยู่ที่นี่เขามากัน สี่ คู่ค่ะ ก็มาแบบคู่สามีภรรยากันไม่ได้เอาลูกมานะคะเพราะลูกเขาโตกันหมดแล้วอันนี้คือก่อนที่เราจะกลับนะคะ เราก็มาเดินดูบ้านบ้านโรงนาอันเนี้ยค่ะที่เขาปล่อยเช่า พี่ยิ้มมาถึงก็มานั่งดื่มนั่งคุยกับเพื่อนๆสนุกสนานเฮฮาเลยนะคะ วันนี้เราก็กลับกันจนเกือบเกือบตีหนึ่งเลยค่ะ